มากเลย
โอเคเริ่มแล้วค่ะ
โอ้โหสวยมาก
ต้นไม้นี่สวยมากเลย
สวยมาก
กี่ปีแล้วเนี่ยเป็นหลายสิบปีน่าจะเป็นหลายสิบปีเป็นร้อยเลย ต้นไม้นี่สุดยอดเลย
น่าจะประมาณ 20-30 ปี
ต้นไม้นี่สวยไหมทุกคน เดี๋ยวขอเช็คดูอะไรดูนี่ก่อน
กำลังมา
ที่นี่นะที่นี่นะมีนาคด้วย ตัวแบบนี้นี่คือนาค
เขาบอกว่ามีนาค
เขาบอกมันมีนาคด้วยมันอยู่ติดทะเลมันอยู่ติดเจ้าพระยาไง นี่ลูกๆผมลูกๆผม พาลูกๆพาลูกๆเนี่ยคุยกันจะแอบถ่ายเลยแอบถ่ายเลยแอบถ่าย
รู้ไม่รู้ ถ่ายถ่ายถ่าย
พวกนี้จะเห็นกล้องแล้วเขาจะกลัว
คนไหนสวยคนไหนสวย คนโตสวย แอบถ่าย 400 คนแล้ว
โอเคทุกคนเข้ามาอยากเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาไหมเข้ามาดูกัน เอาให้ดูไปดูเจ้าจอยกันแอบดูเจ้าจอย
600 คนแล้ว
ผู้คนฝากแชร์หน่อยเร็ว นี่โต๊ะสวนโปรดของผมเลยเฟื่องฟ้า สวยไหม นั่งเรือมาจากบ้านผมอ่ะก็ประมาณครึ่งชั่วโมง20 กว่านาที ดูเจ้าจอย นี่สวนใหม่ของผมทั้งสวน7 ไร่กว่าติดแม่น้ำเจ้าพระยาสุดยอดไหม ว่าจอย ว้าว แล้วมีคลองอยู่ข้างๆด้วยเดี๋ยวต้องพาไปดูคลองกันแต่อย่างอื่นต้องไปดูแม่น้ำเจ้าพระยาก่อนดีกว่า ไป สวยไหมทุกคน
เร็วมากนี่สวยค่ะ
นี่คุณพ่อคุณแม่คุณแม่ผมกลายเป็นขวัญใจผู้สูงอายุแล้วนะ <laughs> คุณแม่ผมหลังจากโดดแทมโพลีนกลายเป็นขวัญใจผู้สูงอายุแล้ว <laughs> สวัสดีแฟนคลับหน่อย
อ้าว
สวัสดีค่ะ
นี่คุณพ่อคุณแม่ผมนะครับ
ใจผู้สูงอายุ สวยไหมคะ
ขายโมเรียนุ
อาย เท่าไหร่มะ
74 ค่ะ
อันนี้คุณพ่อผมนะครับทุกคน
เขาบอก
หล่อเหมือนผมเลยใช่ไหม
พ่อสวัสดีคุณแม่
สวัสดีนะป้า
คุณพ่อผมอายุ80 ปีใช่ไหมปีนี้
สวัสดีที่มางานแต่งงานของผม
เนี่ยที่งานแต่งงานของต้น
ไอ้ฉากงานแต่งเลย
สวัสดีที่มางานแต่งงาน
น่ะเขาขึ้นไปพูดบนเวที
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาในงานแต่งงานของผมโอ้ แขกนี่นะจะตกเก้าอี้หัวเราะจะตกเก้าอี้มาในงานแต่งงานของผม
หัวเราะกันใหญ่ เงิน
ทำไมไม่กินเหล้าด้วย
เขาบอกว่าเขากินเบียร์เยอะเกินไป
กินเบียร์
ขึ้นมานี่หัวเราะกันทั้งงานเลย
ลืมไหม
ขำจะตาย
เด็กน้อยบอกว่าหัวเราะจนจะตกเก้าอี้เลยโอ้โห
ไปดูแม่น้ำเจ้าพระยากันดีกว่าไป
สวยเลยสวยมากที่นี่
ไป นี่จำได้ไหมคนนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
ทอมมี่
น่ารักกันทุกคนชมที่สวย
เขาบอกสวยมากค่ะคุณพ่อก็หล่อคุณแม่ก็สวย
ผมอ่ะเนี่ยก็ประมาณ
น้องก็รอ
โอ้ 1.4K นี่ไปดูแม่น้ำเจ้าพระยากันดีกว่า นี่เจ้าจอย อ๋อนี่เขารดน้ำของรดน้ำต้นไม้ เขาเริ่ม สวน7 ไร่อะคราวนี้ต้องให้คนมาดูทำสวนหน่อย อ่ะมานี่ สวยไหม นี่ลูกสาว3 คน คนนี้ชื่อนาริซ่า คนนี้ชื่อนาริซ่านะครับทุกคน คนนี้แหละที่จะไปเรียนเมืองนอกแล้ว คนนี้ใช่ไหมนาริซ่า คนนี้จะ
Not yet.
เรียนเมืองนอกแล้ว
Not yet.
Look this <laughs> อยากไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร
I don't know.
<laughs> นี่คนนี้อลีน่าคนนี้คนที่สองนะครับ <laughs> คนนี้ก็เป็นนักกีฬาเก่งด้วยเพิ่งได้รางวัล
เออ
อะไรนะเพิ่งได้รางวัลอะไรจากโรงเรียน
I don't know.
อ้าว
โอ้สงสัยเป็นความลับเนาะโรงเรียนส่งมาเป็น private email ให้พ่อกับแม่เท่านั้นเขายังไม่รู้
อ้าว
<laughs> เขายังไม่รู้โรงเรียนเขียนมาบอกว่าเขาได้รับรางวัล
อ้าว
เขายังไม่รู้ <laughs> ความแตกตอนนี้แหละ แอนนา
อันนะ
come here มันไม่ยอมอ่ะไปดูแม่น้ำเจ้าพระยากันเดี๋ยวไป
นาเนี่ยแฟนคลับเยอะไม่ยอมออกกล้อง
แอนนา you follow here come over here สวัสดีครับ อ่ะไป
ไม่นำหน้ามา
นี่ เดี๋ยวพาไปดูไอ้นั่นดีกว่าพาไปดูวิวสองตึก มีสองโครงสร้างขึ้นมานะครับ มีอันหนึ่งใกล้แม่น้ำเจ้าพระยามากเลย อ่ะไปดูกัน ตอนนี้ก็พาดู ตอนนี้ ผมเคยโชว์รูปไปนะทุกคน นี่เราก็เปิดเพลงคลาสสิกให้
โอ้โห
เนื่องจากเจ้าของเปลี่ยนนะครับ เจ้าของเปลี่ยน เจ้าของคนนี้อินกับเพลงคลาสสิกแล้วก็รู้ว่าเพลงคลาสสิกเนี่ยมันทำให้ต้นไม้นี่เบิกเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นนี่
อ๋อที่เขาต้องเปิดเพลงให้ต้นไม้ฟัง
ใช่อ่านงานวิจัยมาเนี่ยเขาเปิดนี่ไอ เดี๋ยวเอาให้จบประโยค อ่านงานวิจัยมาเขาบอกว่าถ้าเปิดเพลงให้ต้นไม้ฟังก็จะ ต้นไม้เติบโตเร็วขึ้นนะครับ นี่ดูใครเนี่ยเดี๋ยวขึ้นไปดู
คนสวยคนสวย
ซูมหน่อย แมรี่ นี่แมรี่นี่เขาสงสัยจะถ่ายให้แม่เขาดูที่อเมริกา
อ่า
นี่เป็นบ้านของเรา
ฮัลโหล
<laughs> ตรงนี้กลายเป็นบ้านใหม่ของเราแล้วนะครับ ทุกคน ตรงนี้กลายเป็นบ้านใหม่อาจจะ ทำสวนแล้วเปิดให้ทุกคนได้ชมสักครั้งหนึ่งนะเอาต้นไม้เข้ามา เปิดให้ทุกคนได้ชม อ่ะ ขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า ตรงนี้นะครับก็คือ ที่ดินใหม่ถ้าใครเพิ่งเข้ามานี่คือที่ดินใหม่ที่ผมเพิ่งซื้อ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลย ที่มันเจ๋งคือท่าเรือ เดี๋ยวให้ดู แล้วก็ตรงนี้ เดี๋ยวต้องเอาอะไรมาทำสนุกสนุกหน่อยเว้ย ตรงนี้คือเอา เราต้องมาทำอะไรเป็น education หน่อยนะ
ใช่
เป็นรายการศึกษาหน่อย
ใช่เลย
เป็นมา training ตรงนี้หน่อยนึงเป็น VIP coaching อะไรแบบนี้
super VIP เลยค่ะ
Super VIP coaching อ่ะให้ดูช้าๆคราวนี้ต้องเลื่อนกล้องแบบช้าๆ เดินชอบไหม ตรงข้ามเป็นคลองเตยนะครับ แล้วก็มีตึกเพียบนี่วิวแบบนี้หาแทบไม่ได้แล้วประเทศไทยนี่เป็น skyline นะ skyline แบบเป็นตึกเป็น city view
โอเควิวสวยมากค่ะอาจารย์
แล้วก็อากาศโคตรดี อากาศโคตรดี แล้วก็ข้างบ้านไว้ตรงนี้สร้างอะไรไม่ได้
อืม
ตรงนี้ไม่มีใครอยู่ดีๆโผล่มาสร้างคอนโดได้แน่นอนตรงนี้เป็นที่สงวน คือเขาเรียกกระเพาะอะไรนะเขาเรียกกับอะไรปอดกรุงเทพ
พร้อม อ๋อ
เป็นกระเพาะหมูเป็นปอดกรุงเทพ เพราะว่าเขาจะสงวนไม่ให้สร้างอะไรเยอะแยะ ตรงนี้เขาเป็นบางกระเจ้าไง ตรงอะไรเขาเป็นพระประแดง เขาจะไม่ให้สร้างอะไรเยอะแยะนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่ของหลวง เพราะฉะนั้นใครจะมาซื้ออะไรแล้วก็สร้างอะไรเยอะแยะไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น โชคดีไป อ่ะให้ดูวิวแม่น้ำเจ้าพระยา อยากได้ไหมทุกคน อยากมาเที่ยวไหม
เขาเสพกันใหญ่เลยเซฟเซฟ
สนุกสนุก โอเคโอเคโอเค
โอ้โหเขายินดีกับอาจารย์กันเยอะแยะเลยค่ะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากที่ส่งการแสดงความยินดีมานะครับ อยากจะให้ทุกคนได้มาเยี่ยมชมวันว่างๆเดี๋ยวจะเปิดทำปูให้มันเป็นไม่นะเป็นดอกไม้อีกสักรอบหนึ่งตอนนี้มันพอดีมัน ตอนที่เจ้ารูปที่ผมลงไปมันเป็นรูปที่ รูปอะไรอ่ะ รูปที่มันเป็นอะไรอ่ะ ตอนนั้นเขาปูไว้รับนักท่องเที่ยวใช่ไหมแล้วโควิดมาพอดี ตอนนั้นเป็นช่วงพีคแต่ตอนนี้ก็ดอกไม้มันก็แบบเริ่มโรยไปบ้างหญ้ามันก็เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม แต่ไปดูเนี่ยไอ้ที่เจ๋งสุดคือท่าเรือ อันเนี้ยที่ทำให้ผมแบบตัดสินใจซื้อ ท่าเรือสวยมากไปดูท่าเรือ ขอบคุณฮันนี่ที่มาถือกล้องให้วันนี้ ฮันนี่วันนี้นั่งเรือมาก็พิเศษเลย VIP มานั่งมากับครอบครัวผมทั้ง นั่งมาจากตึกบ้านเราเลยนะครับ ตึกที่ ถนนตก คุณพ่อคุณแม่ผมก็นั่งพักละ <laughs> ทีหลังมาเที่ยวมาฟ้ามาเที่ยวได้บ่อยๆเลยเนี่ยตรงเนี้ยนั่งให้คนผมกำลังจะซื้อเรือละ เดี๋ยวเราก็มีให้คนขับเรือไปรับคุณพ่อคุณแม่ผมมาเที่ยวได้ก็อยู่ไม่ไกลมากขับมาก็ประมาณถ้าเรือเร็วๆหน่อยก็20นาทีนะครับ โอเค20นาทีหรือ15นาทีก็ถ้าเร็วจริงๆสปีดโบ๊ทก็15นาทีถึง อ่ะพาไปดูท่าเรือกันดีกว่า อันนี้เจ๋ง เฮ้ย ดูดู girls wait Mary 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 turn around wave wave โบกมือหน่อย จอยจอยโบกมือให้แฟนๆหน่อย นี่เป็นที่ดินใหม่ของเรานะครับแล้วก็ ไม่รู้จะทำอะไรตอนนี้ยังไม่รู้จะทำอะไรกับมันนะครับก็จะสร้างบ้านดีหรือจะเป็นสวนอย่างเดิมดีอันนี้ยังนึกไม่ออก แต่ว่าซื้อไว้ก่อน <laughs> ซื้อไว้ก่อน ก็เดี๋ยวไปดูท่าเรือกันดีกว่าตรงนี้ท่าเรือบ้านผมเองนะครับทุกคน ให้ดูกว้างๆหน่อยจะมายืนชมชื่นชมวิว ไม่ฝั่งนี้ดิฝั่งนี้เหมือนกับว่าเรายืนตรงที่มันจุด หน้าบ้านผมพอดีเลย
โอเค
หน้าบ้านผมพอดีแล้วก็ท่าเรือนี้ก็สร้างอย่างถูกกฎหมายนี่ตั้งไกลหน่วยท่าเรือ
ยาวมาก
ยาวมาก
เกือบออกไปเกือบครึ่งแม่น้ำ
นี่แหละคือวิวหน้าบ้านผมนะครับ สุดยอด แล้วตรงนี้เป็นช่วงที่แม่น้ำเจ้าพระยากว้างที่สุดเลยนะก็
อืม
ผมไปดูในแผนที่นะแล้วคือเจ้าของเก่าเขาก็เล่าให้ฟังว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงเจ้าแม่น้ำเจ้าพระยากว้างที่สุดเลย แล้วก็ นี่เป็นเหตุผลที่ทำได้สะพานได้ยาวขนาดนี้เพราะว่ากฎหมายคือสะพานต้องไม่เกิน 20% มั้งของความกว้าง ของแม่น้ำตรงนี้
อ๋อถึงว่าล่ะ
ความกว้างตรงนี้ความกว้างแม่น้ำเจ้าพระยาโคตรกว้างเลยมันดูแล้วไปแบบสุดลูกหูลูกตาแล้วก็ ที่ผมชอบอ่ะเป็นอันหนึ่งที่ตัดสินใจซื้อเพราะว่าผมไปดูที่ดินเจ้าพระยามาเพียบเลยนะ เยอะมากเลยไม่มีที่ไหนเหมือนที่นี่เลย ส่วนใหญ่นะถึงแม้อยู่ริมเจ้าพระยาก็จริงอ่ะ แต่ มองไปอีกฝั่งหนึ่งไม่สวยเลยอ่ะ แล้วก็มีเรือเก่าๆแก่ๆอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยซื้อไปบางที 200-300 ล้านอย่างเงี้ยไม่คุ้มเลยอ่ะไร่เดียวอย่างเงี้ย 200-300 ล้านเงี้ยโอ้ไม่คุ้มเลยแล้วก็แบบเห็นวิวไม่สวยอย่างเงี้ยมาสร้างบ้านเราก็กลุ้มใจอ่ะดูอะไรวะเห็นแม่น้ำอย่างเดียวไม่เห็นนั่นเลยแต่อันนี้ดูแล้วแบบโอ้โหมันอลังการมากก็ให้ดูตั้งแต่180 องศาตั้งแต่ตรงนั้น นะโอ้พระอาทิตย์ตกดินพอดีเนี่ยดู
ให้เห็นพระอาทิตย์หน่อยโอ้โห
พระอาทิตย์ตกดินพอดี
สวยมาก
คราวนี้ก็มาช้าๆให้ทุกคนดูเป็นวิวพาโนรามาจากท่าเรือของผมเองนะครับทุกคน จากท่าเรือของผมเองผมกำลังจะเปลี่ยนละเปลี่ยนชื่อที่นี่ละ ไม่ใช่ชื่อดอกกระเจ้าแล้วนะครับทุกคน อาจจะเป็นชื่อบัณฑิตไอแลนด์นะครับบัณฑิตไอแลนด์ก็คือเกาะบัณฑิต อยากได้ไหมชื่อตรงนี้ เขาจะเรียกว่าเป็นเกาะ จริงๆก็รถก็เข้าได้ แต่มันอ้อมนิดนึงมันอ้อมพอสมควรเลยแต่ว่า ถ้ามาทางเรือสะดวกกว่า คนส่วนใหญ่จะเรียกตรงนี้ว่าเป็นเกาะแต่จริงๆมันก็ไม่เชิงเกาะนักทีเดียวผมจะเรียกอาจจะเรียกที่นี่ว่าบัณฑิตไอแลนด์นะครับเดี๋ยวทำป้าย ให้ทุกคนเห็น <laughs> ให้ทุกคนเรียกได้ง่ายๆ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวให้ดูเดินออกไปมันชิลมาก ตอนนี้อากาศดีมากนะทุกคน แล้วก็เดินออกไป อากาศดีๆอ่ะหน้าบ้านเราทำไมมันดีขนาดนี้วะฮันนี่ <laughs> มันเดินพอเดินแล้วรู้สึกพอมันเป็นบ้านเราเองพื้นที่เราเองนะรู้สึกมันดูรู้สึกมีความสุข
อ่า
ระดับหนึ่งเลยนะ <laughs> 1.7K พวกคุณมาฉลองกับผมหน่อย <laughs> เดี๋ยวจะพาเริ่มพาลูกศิษย์เข้ามานะครับให้ ลูกศิษย์ VIP ก่อนลูกศิษย์ใกล้ตัวก่อนอันตรงนี้ก็มีแบบมีมุมถ่ายรูปแล้วนี่เขาอุตส่าห์สร้างนี้ออกไปนะเว้ย
เออใช่
ตรงนี้เป็นมุมถ่ายรูป ตอนเขาเปิดสถานที่เนี่ยเขาเอาดอกไม้มาวางไว้โอ้โหสวยมากเลย นี่ตรงเนี้ย เฮ้ยตรงนี้มันอยู่หน้าบ้านเราเลยเป็นของเราเลยวะเนี่ย
นอกเลยจ้ะ
สุดยอดอ่ะ เฮ้ยพวกคุณต้อง
สวยมากเลยค่ะ
นะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อแล้วเราต้องเปลี่ยนชื่อตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ย ให้เขาเขียนใหม่ว่าเป็นบัณฑิตไอแลนด์นะครับทุกคนอยากมาเยี่ยมไหมบัณฑิตไอแลนด์เกาะของบัณฑิต แต่คิดมาตั้งนานแล้วนะว่าอยากซื้อเกาะ แบบโทนี่โรบินส์ ตอนนั้นก็ไม่มีตังค์หรอกกูฝันไปก่อน <laughs> ซื้อเกาะเหมือนพวกอะไรริชาร์ดแบรนสันอะไรเงี้ยเขาแล้วพี่ก็คิดว่าเดี๋ยวฝันต่อว่าอีกหน่อยทำ helipad
อือหือ
ที่ลงเฮลิคอปเตอร์ที่เนี่ยทีหลังก็นั่งเฮลิคอปเตอร์มาเลย
อ๋อ
เรือ นานเกินเรือนานเกินซื้อเฮลิคอปเตอร์ไว้คำหนึ่งฝันไว้ก่อน ฝันไว้ก่อนนุกๆใช่
เดี๋ยวก็มี
จักรวาลมันมีหนทางส่งมาให้เองให้เราเอง โอเค นี่แหละกลับไปดูคุณพ่อคุณแม่กัน คุณพ่อคุณแม่เขา happy มากเลย <laughs> ฮันนี่เป็นไงบ้างชอบไหม
ชอบค่ะอากาศดีมากประทับใจตั้งแต่นั่งเรือมาแล้ว
เหรอ
ใช่ชิลมากใช่
จริง จริงอ่ะโอ เค
แล้วมันก็โล่งแล้วเขาก็ปรับพื้นที่ดีมากเลยจ้ะเนาะ
นะ
มันสวยอ่ะมันพร้อม
เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนเอาไปกี้ข้างบนอันนี้ละไปดูข้างบนสูงๆนั้นนะให้อาจารย์เขาดูเดี๋ยวจะพาขึ้นไปตรงไหน ตรงนี้นะพาไปดูเลยจริงๆอะตอนเขาสร้างนะเขาจะเอาดอกไม้เหตุผลที่สร้างเป็นแบบนี้คือเขาเอาดอกไม้มาปูเต็มไปหมดเลยนะ คืออันนั้นเป็นที่ห้อยดอกไม้มันสวยมากเลยตอนที่เขาสร้างเสร็จอะเขาทำเสร็จบ่อยๆใหม่ๆ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูตอนนี้ดอกไม้
มาแล้วเจ้าของที่
<laughs> ว่าไงจอยหิวละ
Yeah.
อยากกลับบ้านละ
Yeah.
ใช่ป่ะ
Yeah.
ทุกคนจอยหิวแล้วนะครับทุกคน <laughs> เขาอยากกลับบ้านแล้วเจ้านายอยู่นี่ครับเจ้านาย <laughs> โอเคเดี๋ยวพาเขาคนขึ้นไปดูข้างบนก่อนแล้วก็จะกลับละ พูดเด็กๆรอกันใหญ่ โอเค เดี๋ยวสักอะไรอะ เสาร์อาทิตย์นี้จะพาลูกศิษย์ VIP
อืม
นั่งเรือมาเดี๋ยวจะเช่าเรือยอชต์สวยๆนั่งมา
โอ้โห
<laughs> มันต้องแบบมาแบบมีสไตล์เว้ย อ่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูชั้นบนสุดของอันนั้นนะ มันจะไม่มีอะไรบังเลย มันจะสวยมาก
ใครมาเสาร์อาทิตย์นี้คือคุ้มมากเลยนะพรีเมียมมากเลยนะอาจารย์
จะเพิ่มมาได้ดู
เป็นเซตแรกเลยอะที่ได้มา
เซ็ต ใช่แล้ว
อืม
วันนี้ก็พยายามเราพยายามทำให้สวยขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวจะหา
อาจารย์เขาซึมซับกันใหญ่เลยเขาขอซึมซับความร่ำรวย
<laughs> สิ่งที่ผมไม่ได้แบบว่ามาย้ำแล้วเอาอวดร่ำอวดรวยเข้าทางไหนวะเนี่ย
อ้าว
งงไปหมดแล้วโอเคเข้าทางนี้ เราผมไม่ได้มาแบบอวดร่ำอวดรวยอะไรนะคือ ถ้าผมไม่แสดงผลลัพธ์เนี่ย ถ้าผมไม่แสดงผลลัพธ์ คนก็จะสงสัยอยู่นั่นน่ะใช่ไหมผมก็ไม่อะไรอยากให้สิ่งรู้ว่าสิ่งที่ผมสอนเนี่ยมันใช้ได้จริง
อือฮึ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ใช้ได้จริงสำหรับผมคนเดียว พวกลูกศิษย์ของผมต่างๆที่เอาไปทำกันก็ร่ำรวยกันเดี๋ยวนี้ไม่ได้เห็นหน้าเขาเลยเนี่ยพวกเนี้ยพวกนั้นหายกันไปหมดลุงก็เมื่อวานก็2 วันเต็ม2 วันเต็มแบบ busy มาก แล้วก็อะไร ใหม่นิดหน่อยฮันนี่ก็ยุ่งละทุกคนที่มา ที่เอาหลักการที่ผมสอนเอาไปใช้เนี่ยก็ร่ำรวยกันไปตามๆกันนะครับผมก็อยากจะ สิ่งที่เอามาโชว์เนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าโอ้มาอวดร่ำอวดรวยอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะครับ ก็ด้วยแหละนิดหน่อย <laughs> แต่อวดเพื่อให้มันมีจุดประสงค์ไงใช่ป่ะให้มันอ่ะตอนนี้เราขึ้นไปเพื่อจะไปดูวิวนะครับทุกคน อ่ะตรงนี้ก็ ต้องหาอะไรทำกับมันมาตรงเนี้ย อ่ะ โอเค ต้องเปิดเพลงคลาสสิกนะทุกคนสังเกตไหม ต้องเปิดเพลงคลาสสิก เปิดเพลงคลาสสิกให้ต้นไม้ฟังนะอันนี้แบบว่าเขาเป็นงานวิจัยมาแล้วนะไม่ใช่แบบมั่วซั่วเนี่ย งานวิจัยมาว่าเปิดเพลงคลาสสิกให้ต้นไม้ฟัง
โอ้
รู้สึกดีจัง
ใช่ชิลมาก
อ่ะให้ดู180องศาว่าวิวเป็นไง โอเค โอเคทุกคนเตรียมพร้อมมาเรียนที่นี่นะครับทุกคนนี่ บัณฑิต Universe บัณฑิต Island มาแล้วนะครับทุกคนบัณฑิต Island of Learning นะครับ <laughs> เกาะแห่งการเรียนรู้นะครับเกาะแห่งความร่ำรวย เดี๋ยวจะให้ทุกคนมาเรียน มหาลัยแห่งความร่ำรวยเป็นมหาลัยเดียวที่สอนความร่ำรวย
อืม
ใช่ไหมสอนสิ่งที่ เอาไปใช้ได้จริงๆ อันนั้นนะสวนโปรดของพี่เลย
เฟื่องฟ้าใช่ไหม
เฟื่องฟ้า เฟื่องฟ้านี่มันออกดอกทั้งปีผมชอบมาก แล้วคุณเห็นไหมมีคลองอยู่ใกล้ๆนี่ตรงนั้นมีคลองอยู่มีคลองอยู่นี่
ตรงนี้
มีคลองน่ารักมากเลย
เออน่ารักค่ะ
มีคลองน่ารักคลองอยู่ใกล้บ้าน มีแม่น้ำอยู่หน้าบ้านมี
โอ้โห
คลองอยู่ข้างบ้าน นี่ สวยไหม นี่คือ ขึ้นมาชั้นสอง อันนั้นชั้นหนึ่งอันนี้ชั้นสอง โอเค
อากาศดีมากอากาศดีเวอร์
ใช่ อากาศเย็นเย็นสบายไม่ร้อนเลยนะครับทุกคน แล้วก็มีลมตลอดเวลาเพราะอยู่ใกล้น้ำ โอเค
มีแต่คนยินดีทุกคนเลย
<laughs>
Bundit ไอซ์แลนด์พิมพ์กันใหญ่เลยนิกกี้นิกกี้มาดูด้วย
บัณฑิตไอแลนด์ เกาะบัณฑิตนะครับเฮ้ยแต่จริงจริงๆผมดูที่ดินแม่น้ำเจ้าพระยามาอันนี้ไม่ใช่ว่าอยู่ดีก็ซื้อมานะผมดูที่ดินริมแม่น้ำเจ้าพระยามาประมาณ 3-4 ปีแล้ว แล้วแต่ละอันไม่ได้เรื่องเลยแบบ ไม่โอเคผมไม่โอเคมากๆคือมัน overprice ราคาสูงเวอร์เจ้าของไม่ยินเจ้าของนี่แบบคิดมากกับที่ตัวเองเอางี้ดีกว่าคิดมากเขาคิดว่าตัว บางที200 ล้านอย่างเงี้ยไร่เดียวอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ ต้องพูดง่ายๆคือต้องรื้อของของเขาออกหมดเลยคือ เขาคิดว่ายกตัวอย่าง บางคนชอบคิดว่าตึกของเขามันมีค่าไง เลยคิดบวกรวมราคาเขาด้วยผมบอก กูต้องฉันต้องมารื้อตึกเธอทั้งหมดเลยทั้งหมดมันอยู่ไม่ได้เลยถ้าจะฉันจะสร้างบ้านคือต้องรื้อทั้งหมดไปสร้างใหม่เลยดีกว่าก็ต้องเสียตังค์เพิ่มอีกนะ อันนี้คือแบบมาแบบนี้เลย
เขาบอกว่าอาจารย์ขอดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยคนค่ะ
<laughs> อันนี้ถมที่มาเรียบร้อยนี่เขาทำเป็นภูเขาเลยเข้ามาดู เขาพยายามทำให้ดูเป็นภูเขาแล้วก็สร้างไอ้แบบ คนเจ้าของเก่านะเจ้า เขาเพิ่งสร้างมาไม่ถึงปีนะเนี่ย
อือหือใช่ตอนโควิด
ไม่ถึงปีนะ ใช่พอเริ่มเปิดตอนเริ่มโควิดพอดีแล้วก็รัฐสั่งปิดเลย
ก่อนโควิด
นะเขาก็เลยแบบเขา ทำธุรกิจไม่ได้เป็นเกือบ หลายปีหลายเดือนนะเนาะก็เลยต้องขาย นี่ดูเขาก็ทำดีมากเลยนะทำเป็นเนินขึ้นมาแล้วก็มีพวก อะไรเขาเทปูนอย่างดีเลยนะเนี้ยจอยเล่นสกูตเตอร์ <laughs> แล้วผมกำลังจะซื้อไอ้สกูตเตอร์ไฟฟ้า มาบ้างนะครับซื้อมาหลายอันหน่อยจะได้มาเล่นเล่นสนุกสนุกแถวนี้ แล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกดินอ่ะมาดูพระอาทิตย์ตกดินกัน บางกระเจ้านี่เล่าให้ฟังหน่อยหนึ่งสำหรับคนที่ไม่รู้ อันนี้เนี่ย ตรงกระเพาะหมูตรงบางกระเจ้าเนี่ยมันเป็น Best of Asia นะของ Time Magazine
อืม
ติด Best of Asia ของ Time Magazine เลยนะขึ้นปกเลยว่ามันเป็นหนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุดของเอเชียคือ คนไม่ค่อยรู้ไงว่ามันมีเฮ้ยมีสวนขนาดนี้เหรอวะอยู่ก่ลางเมืองกรุงเทพเลย
ใช เป็นปอดเลย
เป็นปอดของกรุงเทพแบบคนไม่รู้นะนี่ติดอันดับ international นะเว้ยที่
แต่คนไทยไม่รู้
คนไทยไม่ค่อยรู้เรื่องมาเดี๋ยวพี่พูดจนรู้อ่ะเดี๋ยวพี่ต้องพูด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 
เดี๋ยวที่แถวนี้ราคาขึ้นแน่นอน
ว่ะ
อาจารย์
จริง โอเคทำไมมันไม่ค่อยชัดแล้วเนาะอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดี
ชัดอยู่อาจารย์ในเครื่องนี้ยังชัดนะคะ
ชัดเหรอโอเคโอเค อ่ะเขาอยู่กันละไปดีกว่า
ค่ะ
โอเคงั้นเราก็ขอลากันแค่นี้นะครับทุกคนโอกาสหน้าจะมา จะแต่งตัวหล่อๆหน่อยวันนี้ผมยุ่งมากเลย <laughs> โอเคนะครับขอบใจฮันนี่มากที่มาช่วย
โอเคค่ะ บ๊ายบาย ค่ะ
สวัสดีครับ